คนสวยเมืองเพชรสิงห์สยามสนับสนุนโดยหงทองไทยเบฟ
โอ้ หงทองไทยเบเวอเรจ
ไทยเบเวอเรจ
เออ ก็วันนี้ก็เป็นที่น่า
ขออนุญาตครับ
ออกมาอีกแล้วจ้า
ครับมาแล้วครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับไหนประเภทสามสิบไปพายครับดูที่ว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงสิงห์เฉลิมพลครับดูที่ว่าสิงห์เฉลิมพลเที่ยวนี้จะไล่บทไล่บีไล่ขยี้ไล่ขยี้หงทองคนสวยคนสวยเมืองเพชรได้ไม่ได้ไหนเมื่อหงทองคนสวยเมืองเพชรบอกว่าเที่ยวนี้ลอยหน้าลอยตาสบายสบายมาแล้ว
เที่ยวนี้มองด้วยสายตาสิงห์เฉลิมพลไม่หานสู้ครับไม่หานสู้แต่ว่าเริ่มจะคุมเกมตามมาเล็กน้อยครับตามมาเล็กน้อยนามของน้องอาร์ตบอกว่าสิงห์เฉลิมพลไม่พร้อมจะซ้อมแข่งครับแต่ว่าเรือพายลอยหน้าลอยตาเลยหน้าลอยตาได้แก่เรือคนสวยเมืองเพชรเขาวังคู่บ้านขนมหวานเมืองพันเลิศล้ำศิลปะแดนธรรมะทะเลงามพายหนีนะจ้า
ว่าแล้วสิงห์เฉลิมพลรู้ตัวเป็นรองครับคนสวยเมืองเพชรสิงห์สยามลงน้ำเงินก็พายแบบสบายสบายสิงห์เฉลิมพลที่นี้บอกไปได้ก็ไปเถอะ
ว่าแล้วทีมงานไม่ซ้อมแต่พร้อมแข่งสิงห์เฉลิมพลยังอัดขยี้บี้ตามตามบอกว่าตามหงทองคนสวยเมืองเพชรสิงห์สยามมาแบบว่าบานเบลอเธอว่าแล้วหงทองคนสวยเมืองเพชรสิงห์สยามก็หนีเข้า
เส้นชัย
ครับผลการตัดสินล่องน้ำน้ำเงิน ร่องน้ำน้ำเงินครับหงทองคนสวยเมืองเพชรสิงห์สยามเป็นฝ่ายชนะครับ